สวัสดีครับ น้องมิวสิก น้องมิวสิกตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นนอนแล้วเหรอครับ หืม หิวมัมหรือเปล่า หิวมัมหรือเปล่าครับ หืม น้องมิวสิก อ่ะน้องมิวสิกเอ้ย น้องมิวสิก คนเก่ง คนเก่งตื่นนอนแล้ว คนเก่งตื่นนอนแล้ว ไม่ร้องไห้เลย คนน้อยๆอันนี้นะ ไม่ร้องไห้เลย นะ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ เมียว พี่เมียว พี่เมียวมาแล้ว เมียว พี่เมียวมาเล่นกับน้องมิวหน่อย เล่นกับน้องมิวหน่อยนะ เมียวเมียว ไปไหมไปเดินเล่นอีกไหม ไปเดินเล่นกับพี่เมียวไหม เมียวเมียว เมียวเมียว จะเอ จะเอน้องมิว น้องมิวครับ จะเอ อาจะเอ อาจะเอคนเก่ง คนเก่งชื่อว่าน้องมิวสิก น้องมิวสิก น้องมิวสิกครับ น้องมิวสิกครับ มัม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  มัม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  จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋คนน้อยนี่นะ อันนี้จะร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้อีกแล้วเหรอ